สวัสดีค่ะ ดิฉันสุริรยาลิมไพบูลย์จากบริษัท Grand Linux Solution บริษัท Grand Linux Solution ก่อตั้งขึ้นในปี 2545 โดยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเป็นที่ปรึกษาการพัฒนาระบบและวางระบบ ERP โดยบริษัทได้รับรางวัลและมาตรฐานต่างๆ มากมาย ทั้งรางวัลรองชนะเลิศ Thailand ICT Award ในปี 2013 มาตรฐานซอฟต์แวร์เพื่อภาษีสรรพากรในปี 2009 ได้มาตรฐานคุณภาพการพัฒนาระบบ ISO 29110 และขึ้นทะเบียนเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังในปี 2558 และขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบธุรกรรมกับภาครัฐ EGP ในปี 2558 เช่นกัน ปัจจุบันซอฟต์แวร์ ERP ประกอบด้วยโมดูลต่างๆ ทั้งหมด 15 โมดูล แบ่งเป็นโมดูลในฝั่งของ Front End และโมดูลในฝั่งของ Back End โดยโมดูลของ Front End จะเป็นโมดูลที่เกี่ยวข้องกับ User ส่วนใหญ่ในสำนักงาน ทั้งในด้านของการขอใช้งบประมาณต่างๆ การขอยืมเงิน การส่งใช้เงินยืม และในด้านการนำส่งเงินรายได้ต่างๆ ในส่วนของ Back End เกี่ยวข้องกับส่วนงานบริหารองค์กรทั้งหมด คืองานงบประมาณ งานพัสดุ งานบัญชี และงานการเงิน และงานบุคลากร การทำงานของระบบแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ โดยในเส้นสีดำจะเป็นเส้นทางเดินของเอกสาร เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการขอใช้งบประมาณ ตั้งแต่การขอซื้อขออนุมัติมาในส่วนของโมดูลการจัดซื้อจัดจ้าง เมื่อมีการส่งมอบก็มีการรับเข้าที่งานพัสดุนะคะ การตั้งหนี้และเบิกจ่ายที่งานการเงิน ในด้านของการจัดเก็บรายได้เอกสารก็เริ่มต้นที่โมดูลการจัดเก็บรายได้เข้ามาสู่ระบบบัญชีลูกหนี้ และ ในด้านของการรับเงินนะคะ ในส่วนของเส้นสีแดงจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับงานงบประมาณทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของตัวฝ่ายแผนมีการตั้งแผนงบประมาณ เมื่อผู้ใช้มีการขอใช้งบประมาณ หรือพัสดุมีการทำการจัดซื้อจัดจ้างตรวจรับ จะมีการอัปเดตสถานะงบประมาณต่างๆ มายังแผนงบประมาณที่ฝ่ายแผนวางไว้โดยอัตโนมัติตามเส้นสีแดง จะเห็นว่าสถานะต่างๆ ถูกอัปเดตมายังระบบงบประมาณโดยอัตโนมัตินะคะ อย่างเช่น เมื่อมีการรับเงินหรือจ่ายเงินที่ระบบการเงินก็จะมีการอัปเดตสถานะของงบประมาณตัวนั้นในแผนของงบประมาณ อีกส่วนหนึ่งก็คือเส้นทางสีฟ้าจะเป็นเส้นทางของการบันทึกบัญชี ระบบมีการบันทึกบัญชีอัตโนมัติตามที่config ไว้ โครงสร้างและสถาปัตยกรรมของระบบเป็นแบบ Three-Tier Architecture สามารถติดตั้งบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ 1 เครื่องสำหรับหน่วยงานขนาดเล็ก หรือเครื่องที่ใช้ในการพัฒนาระบบ หรือเครื่องที่ใช้ในการทดสอบระบบ และสำหรับหน่วยงานขนาดกลาง สามารถติดตั้งบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ 2 เครื่อง โดยแยกเป็น Database Server และ Application Server เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สำหรับหน่วยงานขนาดใหญ่ ตัวระบบยังรองรับ การ scalable โดยแยกเป็นเซิร์ฟเวอร์หลายเครื่อง และรวมไปถึงการทำ Backup Site นี่คือสเปคพื้นฐานสำหรับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จะใช้ในการติดตั้งตัว Database Server และ Application Server สำหรับเทคโนโลยีที่ใช้ระบบใช้ Database ที่เป็น Relational Database คือ PostgreSQL เชื่อมต่อกับ Application Server ที่พัฒนาด้วยภาษา Java รันอยู่บน Application Server ที่เป็น JBoss โดยมี Front ที่พัฒนาด้วย Angular เวอร์ชัน12 เชื่อมต่อกับ Application Server ผ่าน RESTful API ในที่นี้สำหรับการพัฒนาของบริษัทในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ใช้ Subversion และฝั่งของ Client ใช้ Tortoise SVN บริษัทควบคุมการทำงานทั้งหมด ตามมาตรฐาน ISO 29110 โดยมีการติดตามงานตลอดทั้งโครงการผ่าน Redmine ตั้งแต่ในด้านของการเก็บข้อมูล การพัฒนาระบบ การทดสอบระบบ และการสนับสนุนหลังการใช้งาน ไปก็จะเป็นตัวอย่างหน้าจอในระบบต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายในการดูแลระบบอยู่ที่ 15% ของมูลค่าโครงการ หรืออาจจะเลือกเป็นตามแพ็กเกจมาตรฐานของทางบริษัทก็ได้ ก็จะเป็นตัวอย่างลูกค้าบางส่วนนะคะที่ ไว้วางใจใช้บริการของเรานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งก็ใช้บริการกันมากว่า 10 ปีแล้วนะคะ